ได้หลายวันแล้วครับสำหรับ TalkBack เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ จากทาง Google หรือตัว Accessibility Suite นะครับ อืม ว้าวไหม ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่มีอะไรบ้างที่ผมพอไปเจอมา หรือว่าบางทีก็จำสับสนเนาะว่าเออมันตกลงมันใหม่ไหมอ่ะ อืม มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับเพื่อนๆ คนตาบอดนะครับ ที่ใช้งาน Android แล้วก็ได้อัปเดตเป็น Google Talkback เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง กันครับ
หมอคอมรีวิว
ครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Samsung นะ อ่า ตอนนี้ก็จะได้อัปเดตเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง สำหรับ TalkBack นะ เครื่องที่ทำการสาธิตเป็น Android เวอร์ชัน สิบสอง อ่า ซึ่งปัจจุบันก็เป็น Android สิบสี่ นะ แต่ว่าเครื่องผมยังเป็น Android สิบสอง อยู่นะครับ ก็สามารถอัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง ได้ ซึ่ง เออ Android เวอร์ชันเท่าไหร่เนาะ สิบ หรือ สิบเอ็ด ก็ยังน่าจะอัปเดตมาเป็น เอ่อ TalkBack สิบสี่จุดหนึ่ง ได้เนาะ ก็ลองดูกันครับว่าเครื่องไหนอัปเดตได้ไม่ได้มั่งกัน เบื้องต้นเข้าเมนู TalkBack ครับ หนึ่ง นิ้วลงเลี้ยวขวา วิธีที่หนึ่ง หนึ่ง นิ้วขึ้นเลี้ยวขวา วิธีที่สอง สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้ง วิธีที่สาม หรือเข้าทางการตั้งค่าโดยตรงวิธีที่สี่ไปนะครับ อ่ะ สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้ง ตึง
เมนู TalkBack
แล้วก็ปัดขวามาด้วยหนึ่งนิ้วนะครับ หาการตั้งค่า TalkBack
คำสั่งเสียง
อ่า ปึ๊บ
การตั้งค่า TalkBack
หาให้เจอนะ การตั้งค่า TalkBack แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การตั้งค่า TalkBack
อ่ะ พอเข้ามาแล้วครับ ของผมตอนนี้เราจะไป อ่ะ หนึ่งนิ้วปัดขวาดีกว่า
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack หนึ่งจากสิบแปด
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack นะครับ
อยู่ในรายการ สิบแปดรายการ
ใน TalkBack สิบสี่จุดหนึ่ง เรามาดูรายละเอียดกันก่อนว่าเขาบอกว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
อ่ะ ขอบคุณครับ บอกแล้วว่าอัปเดตแล้วด้วยนะ
หน้าหนึ่งจากสี่
อ่ะ หน้าหนึ่งจากสี่
คุณโฟกัสที่รูปเพื่อฟังคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบคำแนะนำตัวสะกดด้วยแป้นพิมพ์อักษรเร็ว ให้จอแสดงผลอักษรเร็วเลื่อนลงโดยอัตโนมัติด้วยความเร็วที่ตั้งค่าไว้ และอื่นๆได้อีกด้วย โดยคุณจะได้เห็นวิธีอัปเดตและเปลี่ยนคีย์ได้ในหน้าจอต่อๆไป โดยจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที คุณดูข้อมูลนี้ในการตั้งค่า TalkBack ได้ทุกเมื่อ
เออ ก็ อืม นี่ นี่คือข้อมูลอัปเดตของ TalkBack สิบสี่จุดหนึ่ง ก็อาจจะมีอะไรที่น่าสนใจนิดนึง อ่า ปัดขวามา
ถัดไปปุ่ม
ถัดไป หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
คำอธิบายรูปภาพ
คำอธิบายรูปภาพ อืม อันนี้น่าสนใจ
คุณฟังคำอธิบายรูปและคำอธิบายไอคอนเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เมื่อคุณโฟกัสไปที่รูปภาพหรือไอคอน ใช้สามนิ้วแตะเพื่อเปิดเมนู TalkBack แล้วเลือกอธิบายรูปภาพ
อ้าว แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆ คือ คือมันเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลย ฟังคำอธิบายรูปภาพได้ เอ่อ ฟังคำอธิบายไอคอนได้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษ โดยเข้าไปที่เมนู TalkBack แล้วปัดไปข้างล่างๆที่คำอธิบายอะครับผม อืม เสียดาย ถ้ารองรับภาษาไทยจะดีมากเลย ปัดขวามา
หากต้องการปรับแต่งท่าทางสัมผัสที่ใช้สำหรับคำอธิบายรูปภาพให้ไปที่การตั้งค่า TalkBack ปรับแต่งท่าทางสัมผัส
คือเราสามารถตั้งค่าท่าทางสัมผัสได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเราท่าทางสัมผัสไหนเราไม่ได้ใช้เนี่ยก็มาเป็นคำอธิบายภาพก็ได้ อืม ปัดขวาครับ
ถัดไปปุ่ม
อ่าถัดไปไปอ่านกันต่อว่ามีอะไรน่าสนใจไหม
การตรวจตัวสะกดสำหรับแป้นพิมพ์อักษรเร็ว
อันเนี้ยพอผมก็ใช้อักษรเบรลไม่คล่องแล้วไม่มีตัวแป้นแป้นพิมพ์อักษรเบรลเนาะ
คุณสามารถใช้การตรวจตัวสะกดด้วยแป้นพิมพ์อักษรเร็วเพื่อหาคำที่สะกดผิดฟังคำแนะนำการสะกดและยืนยันการเปลี่ยนแปลงได้คุณดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีใช้การตรวจตัวสะกดได้ในบทแนะนำ
อืม เนี่ยแหละครับ ก็ อืม อ่ะ ผมเองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์นี้ แต่ถ้าใครใช้ก็อาจจะต้อง อืม เกี่ยวกับแป้นพิมพ์อักษรเบรลเนาะ ตรวจตัวสะกด
ดูบทแนะนำปุ่ม
อ่า
ถัดไปปุ่ม
อ่าถัดไปปุ๊บ เคาะไป
การเลื่อนอัตโนมัติสำหรับจอแสดงผลอักษรเร็ว
โอ้ ต้องคนที่ต้องมี Braille display อันเนี้ย อ่า ปัดขวามา
จอแสดงผลอักษรเร็วจะเลื่อนโดยอัตโนมัติด้วยความเร็วที่ตั้งค่าไว้เพื่อให้คุณอ่านได้โดยไม่ต้องกดปุ่มใดเลยหากต้องการเปิดหรือปิดการเลื่อนอัตโนมัติให้กด Space และจุดหนึ่ง สอง สี่ ห้า หกคุณยังเพิ่มระยะเวลาที่แสดงข้อความได้ด้วยการกดจุดสี่หากต้องการให้ข้อความแสดงในระยะเวลาที่สั้นลงให้กดจุดหนึ่งคุณปรับความเร็วได้ในการตั้งค่า TalkBack จอแสดงผลอักษรเร็วเลื่อนอัตโนมัติ
อืม คือคนที่มี Braille display แล้วต้องการอ่านอะไร แล้วให้ข้อบรรทัดมันเลื่อนไปเองอัตโนมัติเนี่ย กำหนดเวลาได้ ปรับความเร็วได้ ถ้าคนที่มี Braille display ก็คงจะมีความสุข เพราะนี่เป็นฟีเจอร์ที่หลายคนอาจจะตามหา ไม่ต้องมานั่งเลื่อนบรรทัดเองเนาะ
เสร็จสิ้นปุ่ม
อ่ะเสร็จสิ้นหมดแล้วอ่ะ เพื่อนๆ หมดแล้ว
การตั้งค่า TalkBack
อ่ะ แล้วไปดูฟีเจอร์ที่เขาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ พอเรากลับมาที่การตั้งค่า อยู่ในการตั้งค่า TalkBack นะครับ
เสียงส่วนหัวสองจากสิบแปดฟีเจอร์ใหม่ใน
อ่าก็จะมีหัวข้อ
Talk เสียงส่วนหัวสองจากสิบแปด
เสียงส่วนหัว คือเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปัดขวาไปดูที่เมนูที่
การตั้งค่าการพูดรายละเอียดสี่จากเสียงและการสั่นห้าจากการควบคุมส่วนหัวหกจากสิบแปดปรับแต่งโฟกัสเจ็ดจากสิบแปดปรับแต่งท่าทางสัมผัสปรับแต่งเมนูเก้าปิด
เสียงและการสั่น อันเนี้ยคล้ายๆเดิมหมดเลยเพื่อนๆ
proximity sensor เพื่อหยุดเสียงคำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพและข้อความในรูปภาพ สิบเอ็ดจากสิบแปดแสดงรายการที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดจากสิบแปด
อันนี้แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เพิ่มมาใหม่คือเมนูนี้นะครับเพื่อนๆ
ไอพร็อกคำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพและข้อความในรูปภาพ สิบเอ็ดจากสิบแปด
คำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพแล้วก็ข้อความในรูปภาพก็คือจะมีสามเมนู แต่จริงๆก่อนหน้านี้เขาก็มีมาอยู่แล้ว แต่ว่าเออผมไปเทียบกับเอ่อเครื่องเดิมมันจะเป็นสองเมนู แต่ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็นสามนะครับ ก็คือทั้งไอคอนด้วยรูปภาพด้วย แล้วก็ข้อความในรูปภาพเพิ่มมาอันนึงละจากจากอันใหม่ อันใหม่อะมีอันเดียว แต่ของเก่ามีสองอันเลยกลายเป็นสามอัน อ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป อ่ะเคาะเคาะไปยังครับ อ่ะ
คำอธิบายอัตโน
อ่าเคาะเข้าไป
คำอธิบายอัตโนมัติ
เขาก็จะมี อ่ะผมเคาะเข้ามาแล้วปัดขวามา
นำทางขึ้นปุ่ม
อ่าปัดขวามา
อธิบายไอคอนเปิดหนึ่งจากสามอยู่ในรายการสามรายการ
อ่ะก็จะมีอธิบายไอคอนเป็นตัวที่หนึ่ง ผมเปิดไว้แล้ว ปัดขวามา
อธิบายรูปภาพเปิดสองจากสาม
อธิบายรูปภาพว่ารูปภาพนี้ มีดอกไม้มีคนอยู่ในรูปมีหมามีแมวอย่างเงี้ยเป็นต้นปัดขวาต่อ
อธิบายข้อความในรูปภาพเปิด สามจากสาม
อธิบายข้อความในรูปภาพอ่าก็จะเป็นในส่วนของว่ามีข้อความอะไรในรูปภาพแต่ว่าทั้งไอคอนทั้งรูปภาพเขาอธิบายได้เฉพาะภาษาอังกฤษซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็ต้องกดเข้าไปละถ้าอันไหนต้องการให้ดาวน์โหลดตัว เหมือนฐานข้อมูลเอาไว้นะครับก็ต้องกดดาวน์โหลดถึงจะเปิดได้นะครับผมซึ่งสามอันนี้ผมทดลองเปิดมาหมดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะโฮมออกมานิดนึงนะ
Pixel Launcher หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่
แล้วอยู่ที่สมมุติว่าเขาบอกอ่ะโอ้โหมีติ้งอะไรมาถ้ามีการเอ่อเตือนอะไรมาผมต้องขออภัยนะคือเอ่อ
ไลน์มีการแจ้งเตือนสองรายการ
อ่ะอย่างไลน์เนี่ยคือเราเราอยากจะดูเราไปอยู่ที่รูปภาพไหนหรือเราไปอยู่ที่อ่าไอคอนไหน เบื้องต้นเอาแบบพื้นฐานก่อนถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่า gesture นะครับ เราไปอยู่ที่ไอคอนไหนรูปภาพไหนแล้วอยากได้คำอธิบาย ก็เปิดเมนู TalkBack ครับหนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาหรือหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวาหรือสามนิ้วแตะหนึ่งครั้งตึ้ง เอาตึ้งสิตึ้ง
เมนู TalkBack
อ่าแล้วปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอคำคำว่าคำอธิบายภาพหรือปัดซ้ายดีกว่า
เมนู
อ่า
ยกเลิกอธิบายรูปภาพอยู่ในรายการ
อ่า อธิบายรูปภาพเนี่ยนะครับอธิบายรูปภาพเราก็แตะสองครั้งได้เลยนะครับ อ่าปึ๊บ เขาบอกไหม อ๋อเราใช้การบันทึกหน้าจออยู่ก็เลยไม่ยอมบอกนะ เนี่ย
หน้าจอหลักสองจากสี่ K plus
อ่า คือคือเขาก็
หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่ไลน์มีการแจ้งเตือนสองรายการ
แหมผมก็เลยสาธุให้ฟังไม่ได้เลยคือจริงๆถ้าเราไม่ได้มีการบันทึกหน้าจออยู่เขาก็จะบอกว่านี่คือไอคอน ไลน์คืออธิบายว่าไอคอนเนี้ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแต่ผมก็บอกผมก็ยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่ตอบโจทย์คือคือเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมถ้าแล้วก็อธิบายยังไม่เคลียร์สำหรับผมส่วนตัวนะอ่าส่วนข้อความในรูปภาพก็ยังได้เฉพาะภาษาอังกฤษอยู่ด้วยภาษาไทยไม่ได้โอเค อันนึงเลยที่รู้สึกว่าเพิ่มเข้ามาก็การปรับแต่งเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
แอบล่าสุดไลน์สามจากสาม
อ่าไม่ใช่ไลน์เดี๋ยวนะครับ
ภาพหน้าจอ
อ่า
ไลน์ การช่วยเหลือพิเศษใน Android
อ่าการช่วยเหลือพิเศษใน Android ปุ๊บ
หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่ยินดีต้อนคุณโฟกัสที่รูปเพื่อ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตย้อนออกมา
คุณถัดไปปุ่ม
ย้อนย้อนย้อนนะ ครับอ้าวเดี๋ยวนะครับเข้าใหม่เข้าใหม่
Pixel Launcher เมนูการทำงานของระบบการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อการตั้งค่า
การตั้งค่า TalkBack นะครับเพื่อนๆอ่า
การตั้งค่า TalkBack เสียงส่วนหัวสองจากเสียงและการการควบคุมส่วนปรับแต่งโฟกัสเจ็ดปรับแต่งท่าทางสัมผัสแปดจากสิบแปด
อ่า ตรงปรับแต่งท่าทางสัมผัสเนี่ยครับมันก็จะมีพวก ไม่แน่ใจว่ามีมาก่อนหรือหลังไหมนะครับก็คือ เอ่ออย่างเช่นตอนนี้ผมตั้งสี่นิ้วแตะสามครั้งอ่าสี่นิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึก
เพิ่ม
เขาก็จะพูดว่าเพิ่มคือเพิ่มเสียงนะครับคือคือไม่อันเนี้ยของผมไปตั้งว่าเป็นสี่นิ้วแตะสามครั้งนะครับคือเราสามารถไปตั้งค่าว่าเราอยากจะได้ gesture ไหนเป็นเพิ่มเสียงกับลดเสียงแบบเลยอ่ะบางคนอยากจะเป็น อ่าอย่างเช่นผมสมมุติว่าคุณสามนิ้วปัดซ้ายกับสามนิ้วปัดขวาเนี่ยอาจจะไม่ใช้ในการแบบเนี้ย
ค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้น
ความเร็วในการพูด
คือปรับเมนูการนำทางเนี่ยไม่ไม่ใช้เพราะว่าเพราะว่าคุณใช้สามนิ้วปัดขึ้น
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ ความเร็วในการพูด
สามนิ้วปัดลงได้
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
เนี่ยได้อยู่แล้วสามนิ้วปัดซ้ายสามนิ้วปัดขวาเออมันเปลี่ยนได้ไหมสมมุตินะสมมุติถ้าเปลี่ยนได้ เราก็ไปเปลี่ยนสามนิ้วปัดซ้าย ให้กลายเป็นลดเสียงสามนิ้วปัดขวาเป็นเพิ่มเสียงในที่นี้คือเพิ่มเสียงลดเสียงของอ่าระดับเสียงแต่ว่าจริงๆเราก็เอา
ความเร็วในการพูด
เดี๋ยว
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
เนี่ยระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษมาไว้ในเมนูการนำทางได้อืมเนี่ย
เพิ่ม
เนี่ยปัดขึ้นพอเราพอเราเอาระดับเสียงเนี่ยครับ
ความระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษมาไว้ในสามนิ้วปัดขึ้นสามนิ้วปัดลงเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเพิ่มลด
ลด
เนี่ยลดเนี่ยปัดลงก็ลดจะลด
เพิ่ม
ปัดขึ้นก็จะเพิ่มนะครับผมอืม คือคือพูดง่ายๆเขาเอาทุกๆเมนูเนี่ยไปใส่ไว้ใน เดี๋ยวนะครับ
ปรับปรับแต่งท่าทางสัมผัสแปดจากสิบแปด
ปรับแต่งท่าสัมท่าทางสัมผัสเนี่ยแทบจะแบบโหสารพัดนึกในการไปตับปรับค่าเลยครับว่าตัวนี้อยากให้ปรับเป็นอะไรตัวนี้อยากให้ปรับเป็นอะไรมันมันมีเยอะมากบางบางตัวผมก็ยัง ใช้ไม่ค่อยคล่องเลยครับยังไม่ค่อยเข้าใจมากกับบางตัวอะไร Note Tree อะไรที่เคยมีก็ยังไม่รู้เลยใช้ทำอะไรแต่เมนูบางอย่างอย่างเช่นการข้ามในส่วนของการกดด้วย TalkBack เนี่ยเออมันก็ดีนะอันนั้นอ่ะอืมอยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้และประโยชน์อะไรได้บ้างแต่บอกบอกเลยว่าอืม TalkBack สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ย มันยังเหมือนเพิ่มอะไรมา ที่ผู้ใช้ทั่วไป อ่าไม่ได้มี การใช้แป้นพิมพ์อักษรเบลหรือ Braille Display พวกจอแสดงผลอักษรเบลเนี่ยมันมันมันก็ช่วงช่วงหลังเหมือนเขากำลังพยายามพัฒนาให้รองรับในส่วนของอักษรเบลมากขึ้น ดังนั้น ก็อัปเดตดีไหมดีครับอัปเดตเลยครับสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป เออมีนิดนึงตอนที่ผมอัปเดตเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ เวลาโทรศัพท์แล้วเวลาผมจะต่อเบอร์เนี่ยไม่รู้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับการต่อเบอร์ทำให้ เสียง TalkBack เวลาเราโทรศัพท์แล้วเราจะไปหาปุ่มกดเพื่อกดหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันมันมันไม่มีมันหายไปตอนนั้นนะครับผมแนะนำว่าให้เอานิ้วเนี่ยจี้ตรงกลางหน้าจอแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียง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 เสียงของ TalkBack ในขณะที่เรากำลังโทรศัพท์อยู่จะดังขึ้นมาแล้วเราก็สามารถ กดปุ่มต่อได้ตามปกติเออเครื่องผมไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆเวลาอัพเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง มาเกิดเกิดกรณีบั๊กตัวนี้อ่าแต่วิธีการแก้อย่างที่บอกครับถ้าเจอแบบผมเนี่ยที่โทรออกแล้วแล้วเออเสียง TalkBack ตอนโทรเนี่ยหายไปคุยคุยกับปลายทางได้แต่ว่าโทรหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนี่ยได้เลยแต่เอ๊ะทำไมเสียง TalkBack มันเงียบไปให้เอาหนึ่งนิ้วจิ้มตรงกลางหน้าจอแล้วกดปุ่มเพิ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 ่มเดี๋ยวเสียงจะเพิ่มกลับคืนมาแล้วเราก็ใช้งานกันได้ตามปกตินะครับผมโอเควันนี้ TalkBack สิบสี่จุดหนึ่ง ที่ผมเอ่อเจออะไรแปลกๆมานิดๆหน่อยๆก็นำมาบอกกันเออคำอธิบายภาพก็ ปรับแต่งในท่าทางสัมผัสได้นะ แต่ใครไปปรับแต่งท่าทางสัมผัสเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว ระวังนิดนึงด้วยว่าไม่ไปทับกับคำสั่งที่เราใช้ประจำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเอาคำสั่งที่เราใช้ประจำไปใช้แทนตัวอื่นๆ ตัวอื่นซึ่งมีให้เลือกใช้อีกเยอะเลย แต่ว่ามันมันไม่ได้อยู่ใน list เนี่ย แต่เขาเขาเริ่มไอ ให้เราตั้งเพิ่มได้คือปุ่มที่มันขึ้นว่ายังไม่ได้กำหนดเนี่ย เราเข้าไปเพิ่มตรงนั้นก็จะดี แต่ว่าบางคำสั่งอย่างเช่น สี่ นิ้วแตะสามครั้งที่เขายังไม่ได้เพิ่มเนี่ย มัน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 เนี่ย ตึกตึกตึก
เพิ่ม
มันยากอ่ะ โอ้โหกว่าจะเคาะเพิ่มเสียงทีต้องสี่นิ้วแตะสามครั้งเหรอไม่เอาอ่ะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นอย่างเช่น สามนิ้วปัดซ้ายไม่รู้ปรับได้เปล่าเออปรับได้ก็ดีเนาะอืมโอเค วันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้ว สวัสดีครับ